ครับสอนการใช้งานตู้เซฟ Kingdom Electronic นะครับ ตัวนี้ต้องการทำการเปลี่ยนรหัสนะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยเราต้องเข้ารหัสเดิมก่อนนะครับ รหัสเดิมของโรงงานเนี่ยนะครับจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก่อนอื่นเลยเรากดดอกจันนะครับ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ กดสี่เหลี่ยม พอ Open เมื่อไหร่นะครับ เรากด ดอกจันอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็มันจะขึ้นเซต ซี หนึ่ง นะครับ เราก็มาใส่รหัสได้เลยนะครับ พอใส่รหัสเสร็จเราก็กดสี่เหลี่ยม ตอนนี้ก็รหัสก็ตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เราลองใช้งานกดดอกก่อนอื่นเลยนะครับ กดดอกจันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กดสี่เหลี่ยม ถ้าอยากจะเปลี่ยนอีกนะครับ กดดอกจันนะครับ ขึ้นเซต ซี หนึ่ง แล้วเราก็ตั้งรหัสเลย ตัวนี้ตั้งได้เรื่องแปดหลัก ตอนนี้ผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมยืนยัน เท่านั้นแหละครับ ถ้าสมมุติว่า เรามีปัญหาเกิดการใช้งานเราไม่ทราบรหัสอะไร เราก็ใช้กุญแจตัวนี้ในการปลดล็อกนะครับ เสียบแล้วก็บิดมาทางขวาแค่นั้นเองนะครับ ตู้ก็สามารถเปิดได้แล้ว แล้วจากนั้นนะครับเราก็เข้ามารีเซ็ต นะครับ กดตัวนี้ พอกดตัวนี้ไปเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเป็นค่าโรงงานเลยคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ถ้ากดไปเมื่อไหร่คือคือจะเป็นค่าโรงงานนะครับ เท่านั้นแหละ แล้วเราก็จากนั้นเราก็เข้ารหัสนะครับ แล้วเราก็มากดดอกจันแล้วก็ใส่รหัสนะครับ เท่านั้นแหละครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะ ลืมรหัส กุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะ ทั้งระบบหมุน ระบบดิจิตอลนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะ ข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับ หรือทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ